ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันพุธที่ 7 ธันวาคม 2565 เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมานายยุทธนาหยิมการุณนายกสมาคมชาวเพชรบุรีเป็นประธานเปิดร้านค้าของดีเมืองเพชรทีเด็ดจากชุมชนบริเวณริมชายหาดชะอำตรงข้ามโรงแรมลองบีชชะอำเพชรบุรีเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและนักกีฬาผู้เข้าร่วมงานวิ่งเพชรบุรีมาราธอนครั้งที่ 1 ที่จะเริ่มขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคมนี้ทั้งนี้ร้านค้าของดีเมืองเพชรทีเด็ดจากชุมชนเปิดจำหน่ายตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาของทุกวันระหว่างวันที่ 6 ถึง 11 ธันวาคมนี้จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและนักกีฬาผู้เข้าร่วมแข่งขันวิ่งมาราธอนร่วมสนับสนุนเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับผู้ค้าในชุมชนอีกทางหนึ่งด้วย วันนี้ 7 ธันวาคม 65 เวลา 9:30 น.พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาร่วมประชุมทางไกลเพื่อชี้แจงมาตรการในการป้องกันและแก้ปัญหาในการเล่นการพนันฟุตบอลในสถานศึกษาและทำข้อตกลงร่วมกับดร.อัมพรพินสาเลขาสพฐดร.ทีพวังคนันและดร.พัฒนะพัฒนทวีดลรองเลขาสพฐณอาคารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน1โดยมีเครือข่ายสถานศึกษาเข้าร่วมวางมาตรการป้องกันการเล่นพนันฟุตบอลในสถานศึกษาจำนวน 29,499 โรงเรียน วันอังคารที่ 6 ธันวาคม 65 เวลา 16 นาฬิกาพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มอบประกาศกิตติคุณและรางวัลในโครงการตำรวจทำดีมีรางวัลให้แก่สิบตำรวจเอกกฤษณชัยศรีเจริญผู้บังคับหมู่จราจรสน.ชนะสงครามที่ช่วยชีวิตผู้ชายที่กำลังจะฆ่าตัวตายบนสะพานพระปิ่นเกล้าซึ่งสามารถช่วยให้รอดปลอดภัยโดยไม่ได้รับบาดเจ็บโดยมีดร.พีรวัฒน์สุรเสษฐ์ประธานกตตรกทมภาคประชาชนสน.ชนะสงครามและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์ประธานกตตรบกน.1ประธานที่ปรึกษาสน.ชนะสงครามร่วมมอบรางวัลและได้กล่าวชื่นชมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่และเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ข้าราชการตำรวจและสังคมสืบไปณกองบัญชาการตำรวจนครบาล นิตยสาร Corporate Government Asia สื่อชั้นนำของฮ่องกงและเอเชียที่มุ่งเสนอประเด็นด้านเศรษฐกิจและการกำกับดูแลกิจการที่ดีประกาศผลรางวัล Asia Excellence Award ครั้งที่ 12 ประจำปี 2022 ปรากฏว่าบริษัท CPO จำกัดมหาชนผู้บริหาร 7-Eleven และ 7 Delivery คว้ามาได้ถึง 5 รางวัลสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมและยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล นายวิทยาชวนวัฒนา 9 เซ็นเตอร์ไบค์เกาะสมุย มอบรถจักรยานมือสองให้กับน้องๆ เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งกิจกรรมการนำจักรยานเก่าที่รับบริจาคจากผู้ใหญ่ใจบุญ ผู้ใหญ่ใจดีนำมาซ่อมแซมจนสามารถใช้งานได้ และส่งต่อมอบให้กับน้องๆ ผู้ที่ขาดแคลนรถจักรยานไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อเป็นการออกกำลังกายทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นหนึ่งในโครงการที่ 9 เซ็นเตอร์ไบค์ภูมิใจนำเสนอ โดยได้ดำเนินกิจกรรมดังกล่าวตลอดมา
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIC Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456